Led the Dolphins wickets
มาถึงแล้วนะคะ
in only sixty-six overs. Aiden Markram, meanwhile, struck his maiden double century as the Titans forced a draw
มา
against the Knights in Centurion.
Service Department
Plenty of football action. Nedbank Cup champs Mamelodi Sundowns beat Polokwane City four nil at Loftus. Orlando Pirates began their
ก็ตรวจเช็คกันอีกรอบนะคะ มาอีกแล้วนะคะเขาก็เอาเอกสารวางไว้ข้างหน้านะคะ เพื่อที่จะเข้าไปใน Service Hello hi how are you doing? ก็ถ่ายวิดีโอนะคะ เมื่อกี้เขาบังคับให้ใส่แมสแม้กระทั่งนั่งอยู่ในรถนะคะเข้ามาในเขตแล้ว ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ ปกติเนี่ยเขาจะไม่ให้ถ่ายวิดีโอหรอกนะคะ เพราะความปลอดภัยแต่นี่อยากถ่ายให้เห็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเออเวลาเอารถมา service เนี่ยก็ทำกันยังไงนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มารับรถ แล้วก็ตามที่เราลงทะเบียนเอาไว้ที่เราโทรมาแจ้ง make appointment ไว้นะคะ ในแต่ละคันที่มา ปกติช้าสุดเนี่ยเขาจะไม่รับ service เนี่ยหลังที่เจ็ดแปดโมงเช้าถ้าใครมา late ถือว่าตัดนะคะ เพราะว่ารถเต็ม แต่เขาจะกะจำนวนรถที่เข้ามาใช้บริการในแต่ละวันด้วยนะคะที่เขาจะรับจะรับ appointment ของเรานะคะ อันนี้ยังไม่ถึงคิวของเรานะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะเยอะมากเลย แล้วก็มีหลายแผนกมากเลยนะคะ จะมีหลายฝ่าย ตึกนี้เป็นตึกใหญ่มากเลยนะคะ เพราะจะมีแผนกทั้งโชว์รูม แล้วก็เป็นด้าน service คิดว่าคงจะเหมือนที่เมืองไทยนะคะ ทีนี้ก็ยังไม่มาถึงคิวเรานะคะ เราก็นั่งรออยู่ในรถก่อนค่ะ เจ้าหน้าที่ในแต่ละคนก็จะมาดูแลรถแต่ละคันที่เขารับเอาไว้ แล้วเขาจะรายงานตัวว่าเขาชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ จะคอยอำนวยความสะดวกให้เราเมื่อรถบริการเสร็จแล้ว แล้วก็จะแจ้งว่าเกิดอะไรขึ้นกับรถรถเรา แต่ปกติเนี่ยรถยี่ห้อนี้เนี่ยนะคะ เวลาเขาจะมีปัญหาเกิดขึ้นมาเวลาจะเข้าศูนย์เนี่ยเขาจะบอกเลยว่า อย่างวันนี้ที่มีเข้าศูนย์ก็จะบอกเลยว่าเช็ค brake pad wear นะคะอ่ะเมื่อวานนี้พอมาปั๊บเราก็เลยก็เลยนัด appointment เขาก็เลยให้มาตอนเช้าเลย ปกติเนี่ยจะต้องนัดบางทีแบบว่าวันรุ่งขึ้นไม่ได้ต้องรอไปอะไรอย่างเงี้ย แต่เรื่องเบรกเนี่ยถือว่าสำคัญนะคะ เขาก็ให้คิวเราด่วนประมาณนี้นะคะ เมื่อตอนที่เรารถ drop เสร็จแล้วเนี่ยข้างในเนี่ยเขาจะมีบริการกาแฟชานะคะคุกกี้นิดหน่อยคือบริการฟรีอะนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะมีเขาเรียกว่าลิฟต์ให้พาไปส่งบ้านในแต่ละที่ จะมีเจ้าหน้าที่มาถามเราว่า บ้านอยู่ไหน อยู่แถวไหนเขาจะจัดโซน แล้วก็จะมีคนขับรถพาเราไปด้วยรถ ของเขา นะคะด้วยด้วยด้วยรถที่ใช้ในในรถยี่ห้อ Mercedes-Benz ของเขาเนี่ยแหละค่ะที่ใช้บริการส่ง นะคะ แต่ว่าพอตอนนี้เนี่ย ในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยเขาจะไม่ให้เขาจะบอกเลยนะคะเขาจะโทรกลับมาแจ้งว่า โอเค เรารับ appointment อยู่แล้ว เวลากี่โมงเท่านี้เท่านี้ แต่ว่า you ต้องจะ just to remind you ว่าเราจะต้องหา จะต้องเรียกรถมาเอง จะต้องเรียกรถมารับเราเอง เพราะว่าจะไม่มีลิฟต์ให้นะคะ L I F T lift คำนี้นะคะ
Okay, ma'am, as I said, my name is Vernon. Uh, your number is oh seven four, zero three seven, one zero one zero.
That's correct.
Have you removed all your valuables, ma'am? Coins, cash, cards, all that out of the vehicle, eh?
Yes, I did. I did. Yeah. Yeah.
Okay. You can jump out. I just need some information from the car. You can just make sure to remove all your valuables, right?
Okay. All right.
Thank you.
อันนี้นะคะ แบบฟอร์มก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะกรอกแบบฟอร์มให้เป็นแบบนี้นะคะ Now I talk in my language.
Okay.
เขาจะตรวจสิ่งของมีค่าในรถว่ามีอะไรบ้าง คิดว่าวิธีการน่าจะเหมือนเมืองไทยนะคะ
I'm gonna take a walk around the vehicle. Uh, ma'am, are you recording us?
ออกมาแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ถามเลยว่า Ma'am, are you recording us? ก็บอกว่าเปล่าเปล่าอันนี้คือเขาจะไม่ให้อัดเทปนะคะเพื่อความปลอดภัยของเขานะคะ หรืออัดวิดีโอทั้งหลายแหล่ นะคะ อันนี้คือพอเราเอารถมา drop ไว้แล้วเนี่ย อ๋อช่วงนี้เขาก็ยังไม่เสิร์ฟกาแฟนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงโควิด สิบเก้า แล้วก็ไม่มีลิฟต์ให้ด้วย ไม่มีรถไปส่งให้ด้วย ก็ต้องเรียกรถเอง ซึ่งเขาแจ้งตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นทางออกมานะคะ ที่เราจะต้องมาเรียกรถ กลับบ้านเราเอง นะคะ อันนี้เป็น อันนี้ย่านนี้เนี่ยเขาเรียกว่าย่านแซนตันเป็นย่านธุรกิจของประเทศแอฟริกาใต้นะคะ อันนี้ถ่ายให้เห็น อันนี้เดี๋ยวก็จะเรียก เอ่อ รถแท็กซี่นะคะ เราก็รออยู่ข้างในก่อน ก็เมื่อกี้ระหว่างรอรถแท็กซี่เนี่ย ก็มีเจ้าหน้าที่มาถามแล้วนะคะว่า ก็คือไม่ให้นั่ง แต่ถามว่าจะเอากาแฟไหม เจ้าหน้าที่ของ Mercedes-Benz นะคะ จะถามว่าจะรับกาแฟไหม จะเอากาแฟดำหรือกาแฟขาว จะเอากาแฟแบบไหนนะคะ ก็คือให้ take away แต่ไม่ให้นั่งนะคะ มาถามเสร็จแล้วเขาก็เดินกลับไป ไปทำกาแฟ ไปสั่งกาแฟที่เคาน์เตอร์ให้นะคะ แล้วเขาก็จะเอากาแฟมาให้เราทีหลังนะคะ นี่ก็จะพยายามถ่ายด้วยถ่ายได้ นี่นะคะ นี่เป็นถนนด้านนอก อันนี้เรารอแท็กซี่อยู่นะคะ ก็ถ่ายให้เห็นว่าเป็นยังไงนะคะ ด้านนี้เป็นโชว์รูมของเขานะคะ เป็นโชว์รูมของ Mercedes นะคะ คนที่เดินผ่านหน้านี่คือ Security หน้าตึกนี้นะคะ เราจะดูที่ว่ากาแฟก็จะยกมาให้ทันไหม ก่อนที่แท็กซี่จะมา เพราะจริงๆเขาบอกว่าแท็กซี่จะมาอีกหนึ่งนาที นะคะ เดี๋ยวเรารอดู ตึกนี้เป็นตึกของ Mercedes-Benz ทั้งหมดนะคะ เห็นไหมคะ ข้างบนก็เป็นโชว์รูมรถมาให้เห็น บนนะคะ เป็นตึกใหญ่ทีเดียวนะคะ มาหรือยัง เหมือนจะมาแล้วนะคะ เหมือนกาแฟจะมาเสิร์ฟแล้วนะคะ ก็มาแล้วนะคะ ค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ Hi, that's my coffee.
That's it.
Okay, thank you very much. Okay, thank you very much. นะคะ อันนี้ก็เป็นกาแฟที่เขาให้ฟรีนะคะ เดี๋ยวจะไปรอแท็กซี่ด้านนอกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นบริการฟรีจาก Mercedes-Benz นะคะ นี่ค่ะเป็นตึกนี้นะคะ มาแล้วค่ะ แท็กซี่มาแล้ว แท็กซี่มาแล้ว ทีนี้นั่งอยู่ในแท็กซี่แล้วนะคะ ก็เลยจะถ่ายรูปวิวได้ ให้ถ่าย
Nice building.
A nice building, yes.
Only time when additional excess comes into play is when the um, incident driver
ตอนนี้รถติดไฟแดงนะคะ
Five and is not noted as the regular driver. And they will ask you that question.
What time is it now?
The most regular driver. And if I say uh, myself, but I note Candice
What time is it now?
Needs to be noted as a second driver.
Seven fifty-six.
seven fifty-six
And I- and I- I-
เกือบจะแปดโมงเช้าแล้วนะคะ
As a disclaimer, I put that out there.
นี้
And then Candice is driving my car. So remember that Outsurance is a licensed insurer and F S P, T and Cs apply. And there's a free S M S system that they sort out your insurance today. S M S out to one one two eight two. That's out to one one eight two. Receive a call back for an obligation free car insurance.
โอ้ย
If they can't beat your current insurance, tell them you want five hundred. Tell them Marina says you want that free. Yes, time for tea.
The views expressed while
พอจะเห็นถนนหนทางไหมคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู แท็กซี่คันนี้ขับรถกระตุกมากเลย
In six hundred meters, turn right onto the ramp. Turn right onto the ramp.
อันนี้ไฮเวย์นะคะ รถติดมาก เพราะนี่เป็นช่วง rush hour นะคะ ในช่วงเช้า
Yeah, it's rush hour time.
You understand what I'm talking even I'm talking my language. <laughs> What time you start?
Me?
Mm-hmm.
Uh, today I started around six.
Six o'clock until what time?
Until maybe six in the evening.
Oh, okay. Is this your own car or you
I'm renting.
You renting? Okay.
Good morning, I'm John. With management tonight, Education Minister Blade Nzimande expected to explain demonstrations.
Where are you from?
From Thailand. Oh, no, I originally from Thailand, but I lived here for a long time.
Oh,
Yes, for eighteen years. So I'm I'm the half South African.
okay. Yeah. <laughs>
<laughs> It's long enough, right?
Yeah, sure.
Yeah. So where you from?
Yeah, I'm from around South Africa, but from another province, not in Joburg.
Oh, so where you from? Which province?
Um, Mpumalanga. Do you know Mpumalanga?
From Okay. Which area you from?
Yeah, Carolina.
Mm, Carolina.
Yes.
So your your family also here or?
Oh, my family is that side.
Mm-mm. So you decide to the to earn your living in Joburg,
Yeah, sure.
<laughs> big city, yeah. Yeah. เห็นไหมคะมีรถเยอะแยะเลยค่ะรถติดนะคะช่วงนี้ นี่เป็นสภาพบ้านเมืองในช่วงเช้านะคะ อันนี้เป็นไฮเวย์ของเขาเขาก็ขับรถกระตุกดีจังเลยนะคะ รถคันนี้ คนที่นี่เขาจะเหมือนคนไทย คือจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นคนที่ friendly มาก ๆ นะคะ เป็นคนที่ยิ้มง่าย พูดคุยด้วยง่าย แต่สิ่งหนึ่งที่คนที่เนี่ย ถ้าเจอหน้ากันเนี่ยรู้จักไม่รู้จักก็ตาม จะต้องทักทายว่าสบายดีหรือเปล่า ก่อนที่คุณจะเริ่มต้นพูดเรื่องอื่น ถ้าคุณจะพูดเรื่องที่คุณอยากพูดเลย ถือว่าไม่สุภาพ คุณต้องทักทายเขาก่อนไม่ว่าจะพูดโทรศัพท์หรือเจอตัวจะถามคำถามอะไรเนี่ย จะต้องเริ่มต้นด้วย สวัสดีแล้วก็สบายดีไหมก็ถึงจะเริ่มพูดเรื่องของคุณนะคะ ตึกก็สวยไหมคะ ตึกสวยนะคะ แสงแดดก็จะจ้านิดนึง Today is a good day. It's quite warm, actually. I checked the weather this morning.
Yeah, it's warm. Yeah, it's very warm.
Yeah. But my area is a bit cool. It's like fifteen degrees this morning.
Oh, okay.
Yeah. But I heard uh, the highest today is about thirty-eight, right? I checked this morning.
อากาศที่นี่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็ในแต่ละจุดจุดเนี่ยเขาก็จะอากาศนี่จะต่างกัน ถึงแม้อยู่ในจังหวัดเดียวกันก็ตามนะคะ อย่างโจเบิร์กเนี่ยเป็นเมืองใหญ่มากโจฮันเนสเบิร์กเนี่ยเขามีชื่อเล่นว่าโจเบิร์กหรือโจซี่เนี่ยจะเป็นเมืองที่ใหญ่ แต่แต่ละจุดเนี่ยอากาศจะก็ก็จะต่างกันนะคะ ต่างกัน แต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยก็คือถือว่าอย่างต่ำสุดวันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียส แล้วก็สูงสุดที่ประมาณ สามสิบ นะคะ
Yes, find me if you must. The real
รถคันนี้ก็จะไม่นิ่มเลยนะคะ
Open up your Wi-Fi map.
หรือเป็นเพราะเรานั่งข้างหลัง มันก็เลยแบบ
Hashtag
กระตุกกระตุกตลอด
on Twitter.
ถ้าถ้าดิฉันขับเองเนี่ย มันก็ยังนิ่มกว่านี้นะคะ อันนี้เป็นถนนหนทาง ทางเข้าเคหสถานของดิฉัน เพลงที่คลอคลอไปเนี่ย คนขับรถก็เป็นคนเปิด เป็นเพลงน่าจะประจำชาติเขา แต่เขาเป็นคนที่นี่ค่ะ เพราะว่าหลายคนมากๆที่มาทำงานที่เนี่ยมาจากประเทศซิมบับเวนะคะ แต่คนนี้ก็บอกว่าเขาเป็นคนที่นี่ เป็นคน South African นะคะ
Your destination is on the left.
You can drop me. Yeah. The opposite this one.
Oh, this one.
Yeah.
Okay.
ถึงแล้วนะคะ